สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จะมา ทำเผ่านะทุกคนเผ่า tier น่าจะประมาณ tier เจ็ดหรือแปดเดี๋ยวต้องไปดูนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปดูพร้อมกันเลย โอเค เข้ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ามัน ทำ tier ได้ยังทุกคนเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยติด อุ้ยต้องเปิดอีกเหรอ พี่ว่าน่าจะเปิดอีก ครั้งสุดท้ายนะ น่าจะต้องเปิดเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคน ถ้าเปิดเป็นครั้งสุดท้ายก็ไม่ยากแล้ว ถ้าพี่เดาอะนะน่าจะเหลืออีกแค่ครั้งสุดท้ายเท่านั้น ปึ๊บ อยากได้ tier อยากได้ tier แล้วทุกคน โอ้ย ตุย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รีบเก็บแล้วเดี๋ยวเก็บมันจะเอ้ยเดี๋ยวขีดมันจะหมดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แน่ นี่แน่ ปึ๊บ นี่ นี่ ใกล้จะเปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเปิดเผยได้แล้ว โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูนะ พี่ว่ามันน่าจะต้องครบแล้วแหละ ปีนขึ้นไปเลย โอ้วิ่งเร็วเกินเบรกไม่ทันเลยทุกคน วู้ ปึ๊บ นี่ไงทุกคน เอ้า เพิ่งสามพันเองเหรอ งั้นก็แสดงว่าพี่ tier หกนะสิทุกคน tier หก โอเค ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วทุกคน เย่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  อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนเฟืองได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ยคุณ อ่ะจริงด้วย เปลี่ยนได้เรื่อยๆ รับ quest ก่อน อ๋อ ปึ๊บ โอเคทุกคน พี่ก็ได้เป็นชิโอมาแล้วทุกคน วู้ วู้วู้วู้ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย